มาดูอีกหนึ่งภัยเหมือนกันคุณผู้ชมนะฮะลองนึกดูถ้าเราอยู่ในบ้านของเราเนี่ยนะฮะ
อืม
มีคนมาคุกคามมีคนพยายามที่จะมาเหมือนกับมาจีบมาชอบเราแต่เราไม่เล่นด้วยแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าคนคนนี้เหมือนเขาตามเราเป็นเงาตามตัว
ค่ะ น่ากลัวมาก
อยู่ๆก็ขว้างอะไรเข้ามาในบ้านนะฮะอยู่ๆก็พยายามที่เข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราจะทำยังไงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะครับกับคุณครูคนหนึ่งที่ขอนแก่น
ค่ะ นี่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 เมื่อกี้นี้เขาขว้างมาแล้วนะ
ดูภาพก่อนเลย ครับผมนะฮะ ขว้างเข้าไปในบ้านหลังเนี้ย
อันเนี้ ย
นะฮะ
ยืนอยู่แล้วก็ขว้างเข้าไปปุ๊บแล้วก็เดินไปก็เดินเดินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ ครับผมนะฮะขว้างเข้าไปเนี่ยด้วยความแค้นเพราะในบ้านหลังนี้เนี่ยนะฮะมีผู้หญิงที่เขาเคยแอบชอบอยู่ตั้งแต่ประมาณ
นี่ ค่ะ อืม
5-6 ปีที่แล้ว
โถ
นะฮะแล้วดูสภาพห้องเฮ้อนะ
ไม่แมนเลย เออ
พอเขาไม่เล่นด้วยปฏิเสธเนี่ยนะฮะ ดูสิฮะมาตามราวีอยู่อย่างเงี้ยแล้วเป็นอย่างนี้ประจำใช่หลายครั้งแล้วด้วยนะครับที่มาก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยขว้างจนกระจกแตกคุณครูสาวนะครับที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะฮะก็พาผู้สื่อข่าวไปดูเห็นสภาพใช่ไหมฮะเขาบอกวันเกิดเหตุเนี่ยตอนที่เดินเข้าไปดูเนี่ยนะฮะเหยียบกระจกบาดขาด้วย
นี่ไม่ใช่แค่ครั้งแรกใช่ไหม อืม อืม อ๋อด้วยความที่บ้านของคุณครูเองก็ไม่ได้มีรั้วไม่ได้มีอะไรใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ได้
ใช่อยู่ติดเนี่ยจุดนี้เลยนะฮะเขาเห็นเนี่ยเขาก็ขว้างเข้าไปขว้างเข้าไปนะฮะ
ติดถนน
เพื่อเหมือนกับก่อกวนลักษณะแบบนั้นแต่วงจรปิดจับภาพไปได้หมดครับ
ค่ะ อืม
ผู้ชายคนนี้นะฮะ บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เห็นเป็นบ้าน2ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้อยู่ที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับคุณครูท่านนี้ชื่อว่าครูอภิญญาสารศรีนะครับเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนในอำเภอมัญจาคีรีเนี่ยแหละ ก็พาผู้สื่อข่าวไปดูนะฮะแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับตอนไปดูเนี่ยนะฮะเจอก้อนหินขนาดใหญ่แล้วก็เจอขวดสุรานะครับตกอยู่ก็คือของกลางนะครับที่คนร้ายใช้แสดงว่าขว้างทั้งหิน
ค่ะ ค่ะ
ขว้างทั้งขวดสุราเข้ามาใส่บ้านจนกระจกแตกแบบนี้
คุณครูนี่เป็นคุณครูที่แบบสวยด้วยนะคะคุณครูอภิญญาเล่าให้ฟังว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยนะคะที่แบบเป็นต้นเรื่องที่ทำให้ต้องผู้สื่อข่าวต้องลงพื้นที่ไปดูกระจกแตกละเอียดแบบนี้เธอบอกว่าเธอกำลังเตรียมข้อมูลการเรียนการสอนอยู่กำลังจะปิดไฟนอนอยู่แล้วค่ะเสียงของแข็งมันเป้งเข้ามากระแทกกับกระจกหน้าต่างห้องนอนนะคะแล้วก็ตกแบบกระจายลงพื้นเลยตกใจก็เลยรีบเปิดประตูออกจากห้องมาดูว่าเอ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ไม่ทันระวังนะเศษกระจกก็บาดที่เท้าด้วยพอมาส่องกระจกดูเอ้ามีผู้ชายคนนึงอะค่ะรู้จักเลยคนเนี้ยที่ขว้างเข้ามาเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันไม่ได้ทำครั้งแรกมาก่อกวนหลายหนหลายครั้งเลยนะคะทีนี้ก็เลยแบบว่าต้องเรียกพ่อเรียกแม่ให้มาช่วยอะค่ะแล้วก็มาดูหน่อยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ให้พ่อให้แม่ช่วยเปิดกล้องวงจรปิดก็เลยรู้ว่าอ้าวคนนี้จริงๆด้วยที่เป็นคนก่อเหตุคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ครับผมนะฮะเขาชื่อว่านายสราวุธนะฮะจำปาบัวหรือว่านายเอ็ม สาเหตุที่นายเอ็มมาก่อกวนเนี่ยนะครับตอนปี 58 คุณผู้ชมนะฮะย้อนกลับไป 6 ปีโดยประมาณนะเอ็มเนี่ยทัก เฟซบุ๊ก แชทมาลักษณะแชทมาเนี่ยนะฮะไม่ได้มาจีบนะคือทักมาแบบขอมีเพศสัมพันธ์เลยอะ
เหรอ
แล้วคุณคิดดูเจออย่างเงี้ยใครเขาจะเอาด้วยอะนะฮะ
โอ้โห นี่เห็นไหมข้อความนี่
คุณครูไม่ใช่ว่าคุณครูไม่ใช่ว่าไม่สนใจนะคือไม่ตอบเลยเนี่ยเขาก็ส่งมาเนี่ยนะฮะรัวๆส่งมารัวๆเลยนะฮะ
ไม่ตอบ ค่ะ อ่า
หลังจากนั้นพอเห็นว่าครูไม่สนใจเริ่มใช้คำหยาบคาย
เนี่ยมี
ด่าคุณครูมานะฮะ
ยิงเดินวนอะไรเงี้ย
ใช่ หลังจากนั้นนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเคยก่อเหตุ ทำลายทรัพย์สินอย่างเช่นไปจุดไฟเผาไร่อ้อยของพ่อแม่ของคุณครูมาแล้ว
โอ้หนักนะ
จุดไฟนะฮะเผารถจักรยานยนต์ของลูกค้าที่มาซ่อมที่ร้านนะฮะจนวอดไปทั้งคันก็ทำมาแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
ทุกครั้งครอบครัวไปแจ้งความตลอดฮะแต่เขาก็ไม่ได้เข็ดหลาบเลย
ค่ะ อยากจะให้ไปฟังเสียงคุณครูกันหน่อยค่ะ
ครับ
เรามั่นใจเลยไหมครับว่าเป็นผู้ชายคนนี้ครับ
มั่นใจว่าเป็นผู้ชายคนนี้ จนกระทั่งมาดูกล้องวงจรปิดอีกยิ่งโอ้โห ชัดเลยค่ะ
เขาเคยก่อเหตุในลักษณะนี้กับที่บ้านเราหรือว่ากับตัวเรายังไงบ้างครับ
ก็คือก่อนหน้านี้ก็จะมีการ วางเพลิงเผารถมอไซค์2 คันค่ะ โดยระยะเวลาก็ห่างกันอยู่
อืม
ค่ะแล้วก็มีเผาร้านเกม ทุบอิฐร้านเกม ประมาณนี้ค่ะที่ มีหลักฐานว่าเขาทำ เขาเคยแชทมาหาในลักษณะ คุกคามทางเพศ
อืม
นะคะไม่รู้จะพูดออกสื่อได้ไหมเพราะว่ามันคำพูดมันรุนแรงอยู่ค่ะ ก็เลยเราก็ไม่ได้ สนใจคือปกติเราไม่รู้จักใครเราก็ไม่คุยอยู่แล้วใช่ไหมคะ เขาน่าจะโกรธเคืองตรงนั้นหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่อันนี้คือความคิดของเราค่ะ
อืม
มันรู้สึกสุขภาพจิตมัน ไม่ดีแล้วนะคะ ก็เลยอยาก รู้ว่าเนี่ยเราจะดำเนินคดีกับ คนคนนี้ไม่ได้เลยเหรอเรารู้หรือยังว่าคนคนนี้เขาป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริง
ครับ
ค่ะเรายังไม่รู้เรายังไม่ไปพิสูจน์เลย
อืม วันนี้เขาทำแค่นี้เรา คิดไปไกลกว่านี้ไหมครับว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราต้องอยู่เราอยู่คนเดียวหรือเราไม่ทันได้ตั้งตัวเขาอาจจะทำอะไรที่มันแย่กว่านี้
คิดค่ะขนาด เท่านี้ก็ยังแบบ มีการบาดเจ็บแล้วต่อไปเนี่ยก็ไม่แน่ค่ะ
อืม
คือคุณครูบอกว่าด้วยความที่เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะรู้ว่าบ้านช่องห้องหอเขาอยู่ที่ไหน
อืม อืม
พอไปแจ้งครอบครัวเขาเนี่ยครอบครัวเขาเนี่ยนะคะคือก็จะออกมาขอโทษทุกครั้งนะคะ
อืม
แต่ขอโทษแล้วมันไม่จบไงเจ้าตัวก็ยังมาก่อเหตุแบบนี้อยู่ตลอดเลยคุณครูบอกว่าเอาเป็นคุณคุณจะหวาดระแวงไหมล่ะ
เออ ครับ ใช่นะฮะ
มันก็ต้องอยู่แบบหวาดระแวงแบบนี้แหละค่ะไม่รู้ว่าวันหนึ่ง จะมาในรูปแบบไหนอีก
นะฮะจำข้อกฎหมายหนึ่งได้ไหมฮะ
ค่ะ
ที่ท่านอัยการเคยแนะนำนะฮะพรบสุขภาพจิต
อืมใช่ใช่
เมื่อกี้คุณครูถามขึ้นมานะฮะว่า
จะทำยังไง
จะทำยังไงจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเหรอ
ค่ะ
นะฮะก็ต้องแนะนำเหมือนเดิมนะครับท่านต้องไปปรึกษาท่านอัยการ
อืม
ที่ศูนย์คุ้มครองสิทธิ์นะฮะเยาวชนและครอบครัว
ค่ะ
ที่อยู่ในเขตจังหวัดของท่าน
ใช
ไปข่อคำแนะนำแบบนี้เอาเหตุการณ์แบบนี้ไปเล่าให้เขาฟังให้ท่านอัยการฟัง
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วเดี๋ยวท่านอัยการเนี่ยเขาจะชี้ทางออกให้มันมีข้อกฎหมายอยู่นะครับในการขอให้ศาลเนี่ยสั่งควบคุมตัวนำตัวผู้ชายคนนี้ไปตรวจเลยถ้าตำรวจไม่ทำเดี๋ยวให้ศาลสั่ง
อืม ใช่ อืม
เอาไปตรวจ
ป่วยหรือเปล่า
ป่วยหรือเปล่าถ้าป่วยก็รักษา
ถ้าเกิดป่วยก็คุมตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาไป
ใช่ใช่ใช่นะมันมีขั้นตอนอยู่นะครับ
นะคะ อ่า